เพราะอะไรครูสลาถึงหลงรักลูกศิษย์คนนี้มากขนาดนี้ มนต์แคนแก่นคูนและครูสลาถือว่าเป็นลูกศิษย์ที่คู่บุญคู่วาสนากับครูคนนี้มานานหลายปีที่สุดแล้วครับตั้งแต่ที่มนต์แคนแก่นคูนเข้าวงการเพลงก็เกือบจะยี่สิบปีแล้วครับ แฟนคลับหลายคนเลยให้ความคิดเห็นว่าครูสลากับมนต์แคนเขาเป็นเหมือนคู่บุญคู่บารมีต่อกันครูสลาก็คือครูผู้ให้ส่วนมนต์แคนก็คือลูกศิษย์ที่กตัญญูรู้คุณ อ่อนน้อมถ่อมตนกราบรามาไหว้ไม่ว่าครูจะสั่งสอนอะไรมนต์แคนก็จะเก็บและนำไปใช้และคิดพิจารณาอยู่เสมอว่าตนเองนั้นเป็นนักร้องธรรมดาธรรมดาไม่เคยออกนอกลู่นอกทางเพราะเหตุผลนี้จึงทำให้ครูสลารักลูกศิษย์คนนี้เป็นพิเศษและพร้อมจะปั้นให้มนต์แคนโด่งดังขึ้นไปเรื่อยๆถึงแม้มนต์แคนจะดังอยู่แล้วแต่ครูสลาก็ยังแต่งเพลงดีๆให้มนต์แคนแก่นคูนได้ร้องทุกปีนี่แหละครับมนต์แคนแก่นคูนนักร้องคุณภาพไม่เคยอวดร่ำอวดรวยทำตัวติดดินไม่ว่าจะเป็นครูผู้มีพระคุณอย่างครูสลาหรือว่าแฟนคลับก็ต่างหลงรักมนต์แคนแก่นคูนคนนี้ครับใครชื่นชอบมนต์แคนก็อย่าลืมไปติดตามฟังผลงานเพลงของเขาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญต่างๆมาให้ท่านได้รับชมในทันท่วงทีขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ